สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพรทิพย์ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คอกไก่ฟาร์มไก่ยิ้มนะคะ เราจะไปเก็บไข่ไก่กันนะคะ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะคะ มาเลยค่ะ ดูไข่แตกวันนี้ไข่ไม่สวยเลยอ่ะ ไข่แตกใส่เพื่อนมัน วันนี้เราเก็บไข่ไก่ช้า ดูนะ ทำไมไม่มีไข่อ่ะ
ไม่รู้ มามีมาเก็บหรือเปล่า
ดูสิ ดูสิ เขี่ยใหญ่เลยอ่ะ นี่นะคะ ถอยกล้องไปอีกลูก นี่นะคะ เวลาที่เราเก็บไข่ช้านะ เอาไข่ไก่ไว้กับแม่ไก่นานๆ เขาก็จะทำไข่แตกแล้วก็เลอะแบบนี้นะ ถ้าไข่เลอะแบบนี้ก็ต้องล้างนะคะ ต้องแบบว่าเช็ดทำความสะอาดนิดนึง ทำให้ไข่ของเราเละเทะ เกิดความเสียหาย เดี๋ยวลากมาเลย ไปกินอาหารนู่น ไม่น่าเลยอ่ะ
โอ้ ไก่เยอะมากเลย
ไป ออกไป ไปกินอาหาร ไปกินอาหารนู่น โอ้
ทำไมมันยุ่งยากจังเลยอ่ะ
เออ ไม่กลัวคนหรอกลูก
เฮ้ย
ไก่พันไข่เป็นแบบนี้แหละ ดูสิ มารุมเต็มเลย กลัวคน
ไปเลย ไปเลย อย่ามาจิกกัน มือไป ไป
เป็นการให้อาหารมื้อเย็นนะคะ เวลา 17 นาฬิกา คอกนี้ได้เก็บไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะคอกนี้ออกไข่ 100% ไข่สวยไข่สีสันสดใส แล้วก็เปลือกไข่แข็งแรงด้วยนะคะฟองก็ใหญ่นะคะคอกนี้ เนื่องจากว่าเราได้ดูแลเป็นอย่างดีนะ ก็เลยได้ไข่ที่มีคุณภาพ คอกนี้ก็กำลังกินอาหารกันอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ คอกนี้ไข่กระจายกระจายนะคะ เวลาเดินเข้ามาก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าอาจจะเหยียบไข่ไก่ได้ แล้วก็ชอบถมไข่ด้วยของนี้ เห็นไหม ถมไข่ นี่ นี่นะคะไข่ไก่สวยๆเลย โอ้ฟองใหญ่มาก ระหว่างที่เราให้อาหารเขานะคะเราก็จะมาเก็บไข่ไก่กัน นี่นะคะไข่ไก่ ว้าว แม่ไก่บางตัวยังนอนอยู่ในรังไข่อยู่เลยนะ นี่ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมไก่มาส่องไก่ตอนเวลา ทุ่มครึ่ง นะคะ ไปดูซิว่าเขาทำอะไรกัน บรรยากาศคอกไก่ในฤดูหนาว ในคอกไก่ก็จะมีไข่ไก่หลงเหลือให้เราได้เก็บอยู่บ้างนะคะ เป็นการเก็บตกนะ การเก็บตกเก็บไข่ไก่ในรอบค่ำก็จะมีไม่เยอะ นะคะ ประมาณช่วง 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะ ไข่จะออกเยอะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ บรรยากาศในคอกไก่ ฟาร์มไก่ยิ้ม 2 ทุ่มครึ่งก็จะปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเปิดไฟอีกทีตี 5:50 สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ